ง่ายสุดนะตอนเนี้ยสำหรับผู้ใหม่ยังไม่ต้องรู้อะไรหรอกรู้แค่ลมหายใจถ้ามีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าศาสดาของเราเนี่ยแค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกปรินิพพานได้แล้วจำเคล็ดลับง่ายสุดไว้ก่อนคิดอะไรไม่ออกรู้ลมหายใจเข้าไว้คนใหม่ก็ทำแค่นี้คนเก่าก็ทำแค่นี้ แต่ มุมมองความความลึกเนี่ยมันจะต่างกันแค่นั้นเอง แล้วเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ได้ความลึกเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆเป็นธรรมชาติของมันเอง ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นศีลในตัวเป็นสมาธิในตัว เป็นปัญญาในตัว ถ้าเราเห็นการเกิดการดับ เป็นปัญญาแล้วถ้าจิตเราอยู่กับลมได้นานๆจิตเริ่มเป็นสมาธิแล้วขณะที่ทำสมาธิจิตรู้ลมเนี่ยศีลไม่ได้บกพร่องกายวาจาไม่ได้ผิดอยากจะไม่ผิดศีลนั่งทำสมาธิ